เมื่อหนุ่มต่างชาติได้มาเที่ยวที่เมืองไทย และได้สัมผัสประสบการณ์กับที่นี่แล้ว เขาได้บอกถึงเหตุผลว่าชาวอังกฤษ ได้ออกจากสหราชอาณาจักร และย้ายมาที่เมืองไทย เขาบอกว่ามีชาวอังกฤษมากกว่า 40,000 คน ได้ย้ายมาประเทศไทย เพื่อหนีจากอากาศที่หนาวเย็น และสิ่งที่ไม่ดีในสหราชอาณาจักร เพื่อที่จะได้มาอยู่ในเมืองเขตร้อน ที่เป็นดินแดนสวรรค์ที่รู้จักกันในชื่อ ดินแดนแห่งรอยยิ้มสำหรับนักท่องเที่ยวอีกด้วย เขาเล่าว่าเขาอยู่ในกรุงเทพประเทศไทย ที่นี่ถึงแม้ว่าจะร้อนแต่ที่นี่ก็สวยงามและดีมากด้วย เขารู้สึกดีที่ได้กลับมายังสถานที่ที่น่าทึ่งแห่งนี้ เขาจะพาไปดูว่าทำไมที่นี่ถึงเป็นสถานที่อันดับหนึ่ง และนักท่องเที่ยวจากอิตาลีกำลังลืมเกี่ยวกับชีวิตที่อิตาลีแล้ว และที่ลอนดอนก็เหมือนกัน ซึ่งส่วนใหญ่แล้วคนต่างชาติจะมาที่ประเทศไทยกัน และเขาจะพาไปดูว่าสถานที่แห่งนี้มันสนุกมากจริงๆ แต่ก่อนที่จะไปเขาจะแวะไปซื้อกาแฟก่อน เขาซื้อกาแฟไทยมากินแก้วละ 25 บาท เมื่อได้กาแฟมาแล้ว เขาก็เดินมาเรื่อยๆ เมื่อเขากินกาแฟเข้าไป เขาบอกว่า มันอาจจะไม่ใช่กาแฟที่ดีที่สุด แต่มันก็ยังดีกว่าที่ไม่มีกาแฟกิน มันเป็นกาแฟสำเร็จรูปที่ชงได้อย่างรวดเร็ว และรับประทานได้ทันทีเลย เขามาซื้อกาแฟที่ร้านนี้เป็นประจำ และทางร้านก็จำเขาได้ดีอีกด้วย และเขาก็เดินต่อมาเรื่อยๆอีก เขาจะพาไปดูว่าที่นี่ประเทศไทยทำไมถึงเป็นอันดับหนึ่ง ถ้าคุณได้มาที่นี่ คุณจะหลงรักณทันที และผู้คนต่างก็รักที่นี่กันด้วย หลังจากนั้นเขาก็มาขึ้นรถมอเตอร์ไซค์แกร็บมา และเขาให้ดูคลิปวิดีโอของชาวต่างชาติคนอื่น ในคลิปวิดีโอนี้ได้กล่าวว่า เขาจะใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ยังไง ช่วยบอกเขาทีว่าควรทำอย่างไร เมื่อเขานั่งมอเตอร์ไซค์มาถึงแล้ว เขาบอกว่าทำไมผู้คนถึงเลือกมาอยู่กรุงเทพประเทศไทย จะเห็นได้ว่ามีถนนและมีอาคารต่างๆอยู่มากมาย ถึงแม้ว่าอากาศที่นี่จะร้อนแต่ว่าอากาศก็ดีอยู่นะ ส่วนใหญ่แล้วผู้คนจะมาท่องเที่ยวกันที่นี่ เพราะว่ามันปลอดภัย แต่ถ้าในสหราชอาณาจักรและในยุโรปนั้น ก็จะมีการหาเรื่องทะเลาะกัน แต่นิวยอร์กในปี 1940 นั้น ผู้คนจะจิตใจดีและมีความทันสมัยและจะมีความปลอดภัยกว่า เขาบอกอีกว่า การมาเที่ยวที่นี่ไม่ต้องกังวลว่าจะถูกแทงหรือโดนต่อยเลย แต่ว่าพี่ชายของเขานั้นไปที่นิวยอร์กแล้วโดนต่อยมา แต่คนไทยนั้นจะมีรอยยิ้มที่ทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้น แล้วถ้าคุณยิ้มกลับไป จะทำให้คนที่นี่รู้สึกดีขึ้นเหมือนกัน เมื่อเขาเดินเล่นต่อไปเรื่อยๆอีก เขาก็เดินมาเห็นร้านขายกล้วยย่าง ราคาถ้วยละ 40 บาท แต่เขาขอซื้อแค่ 20 บาทเท่านั้น เมื่อเดินต่อมาอีก เขาบอกว่า ถนนที่นี่ค่อนข้างพลุกพล่านสุดๆเลย มีรถจอแจอยู่มากมาย เมื่อเขาลองกินกล้วยย่างเข้าไปเขาบอกว่า มันเหมือนกับมันฝรั่งทอดที่มีความแห้ง และเหมือนกับมะเดื่อด้วยซึ่งรสชาตินั้นไม่เหมือนกล้วยเลย รสชาติดีเหมือนกัน แต่เขานั้นชอบกล้วยย่างที่เยาวราชไชน่าทาวน์มากกว่า ที่ร้านนั้นจะใช้กล้วยสุกแล้วนำไปย่าง จะทำให้เนื้อของกล้วยนั้นมีความชุ่มฉ่ำดี เนื้อกล้วยนั้นมันจะมีความหนาและแห้งและมีรสชาติหวานอีกด้วย แล้วต่อมาเขาก็ให้ดูคลิปวิดีโอของหญิงต่างชาติ คลิปนี้ได้กล่าวว่าทำไมผู้คนถึงย้ายมาที่เมืองไทย ไม่ใช่เพียงเพราะค่าครองชีพถูกอย่างเดียว แต่ยังมีการกิน การเที่ยวบนชายหาด และยังมีทะเลหาดทรายและผู้คน และความรู้สึกของคุณเองที่อยู่ในประเทศนี้ ที่รู้สึกว่าปลอดภัยและมีความสุขมากกว่าประเทศอื่นๆอีก หลังจากนั้นเขาก็เล่าว่าที่นี่มีอาหารที่สะอาด และอาหารไทยก็เป็นอาหารที่สะอาดที่สุดในโลก ในตอนที่เขามาประเทศไทยเป็นครั้งแรกนั้น จะได้เห็นว่าผู้คนที่นี่เขาทำอาหารกันอย่างไรบ้าง และไม่ต้องกังวลอีกต่อไป แล้วไก่ย่างที่นี่ก็มีรสชาติที่มีเอกลักษณ์อีกด้วย และมีเนื้อสัตว์ทุกอย่างเลย มีทั้งตูดไก่ เครื่องในไก่และหมู และเขาก็ซื้อไก่ย่างมา2ไม้ทั้งหมดราคา 25 บาท เมื่อเขาลองกินตูดไก่เข้าไป เขาบอกว่า เขาชอบกินตูดไก่มาก แล้วต่อมาเขาก็ให้ดูคลิปวิดีโอ แต่ถ้าเป็นที่สหราชอาณาจักรและในยุโรปนั้น ก็จะมีการลักขโมยสิ่งของกันวุ่นวายมาก และเขาบอกอีกว่า เมื่อคุณมาเมืองไทย แล้วถ้าคุณเห็นคนยืนมุงกันที่หน้าร้าน คุณจะรู้เลยว่าเป็นร้านขายส้มตำที่ขายดี มีคุณภาพและอร่อยมากๆด้วย เมื่อเขาเดินต่อมาเรื่อยๆ เขาบอกว่า ที่นี่เหมือนกับเป็นดินแดนมหัศจรรย์เลย และเป็นสิ่งที่ประเทศไทยนั้นมีให้เห็นมากขึ้นเรื่อยๆ และเป็นสิ่งที่สนุกสนานตลอดเวลาไม่หยุดนิ่งเลย ทุกๆ ครั้งเวลาที่เขาไปตามสถานที่ต่างๆ สถานที่ที่เต็มไปด้วยผู้คน เวลาที่เขามองหน้าผู้คนจะรู้สึกว่า เป็นคนไทยหรือว่าเป็นคนอินโดนีเซีย เพราะถ้าเป็นของไทยจะมีการให้ในปริมาณที่เยอะ และมีมาตรฐานสูงอีกด้วย และต่อมาเขาก็แวะมาซื้อน้ำมะพร้าว เขาได้บอกทางร้านว่า เอาน้ำมะพร้าว1ลูก ราคาลูกละ50 บาท มันเจ๋งมาก เขาบอกว่าวันนี้อากาศร้อนมาก ร้อนจริงๆ ราคาเพียงแค่2 เหรียญเท่านั้น อากาศร้อนแบบนี้ต้องเดินเล่นเข้าไปในห้างจะเย็นมาก เมื่อเขากินน้ำมะพร้าวเข้าไป เขาบอกว่า น้ำมะพร้าวในเมืองไทยนั้นหวานและสดชื่นมาก ที่นี่มีชื่อเสียงที่เป็นมะพร้าวที่ดีที่สุดในโลกเลย หลังจากนั้นเขาก็เดินมาดูอาหารอีกร้านหนึ่ง ที่ร้านนี้มีอาหารที่ขายหลากหลายมาก มีทั้งบะหมี่น้ำและบะหมี่แห้ง และมีบะหมี่รวมมิตรและบะหมี่หมูตุ๋น และก็มีบะหมี่หมูแดง และก็ยังเมนูข้าวต่างๆอีกด้วย และทางร้านก็มีน้ำซุปด้วย ในหม้อต้มน้ำซุปนี้มันดูน่ากินมาก น้ำซุปนี้ทำมาจากกระดูกและในหม้อก็ยังมีเนื้อและลูกชิ้นปลาด้วย ทุกอย่างอยู่ในน้ำซุปหม้อนี้ เมื่อก๋วยเตี๋ยวมาเสิร์ฟแล้ว ในชามนี้ก็จะมีเส้นบะหมี่เหลือง มีลูกชิ้นและก็มีลูกชิ้นปลา มีเนื้อหมูแดงและก็มีเกี๊ยวหมูอีกด้วย แต่เขานั้นจะตื่นเต้นกับน้ำซุปมากกว่า มันน่าทึ่งมาก เมื่อเขาลองกินน้ำซุปเข้าไป เขาบอกว่ามีรสชาติที่ดีเลยทีเดียว เขาเล่าว่าเขาเคยไปร้านอาหารของท้องถิ่นในเชียงใหม่มาแล้ว พักก็ในกรุงเทพด้วย โดยนักท่องเที่ยวที่มาจากประเทศมาเลเซียหรืออินโดนีเซีย คงต้องทึ่งแน่ๆ และจะชอบอาหารไทยไปเลย แต่เขารู้จักอาหารไทยมาแล้วจริงๆ มันยังคงความอร่อยเหมือนเดิมเลย และไม่จำเป็นที่จะต้องยืนต่อแถวรอเป็นชั่วโมงเลย ส่วนเส้นบะหมี่นั้นก็มีความหนึบนุ่มดีมากเลย ถือว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวที่ถูกใจเขาเป็นอย่างมาก ส่วนเนื้อหมูแดงก็นุ่มและหวานอร่อยอีกด้วย ในชามนี้ที่เด่นและอร่อยที่สุดจะเป็นเนื้อหมูแดงติดมัน และหมูที่นี่ไม่ธรรมดาจริงๆเลย แล้วต่อมาเขาก็ให้ดูคลิปวิดีโออีก ถ้าเป็นในสหราชอาณาจักรและในยุโรปนั้น จะมีคนไร้บ้านอยู่กันเยอะมาก เมื่อเขากินอาหารเสร็จแล้ว เขาก็พาไปดูที่อื่นต่อ เขาจะมาดูว่าประเทศไทยนั้นสะอาดและวิเศษมากขนาดไหน และในเวลากลางคืนที่นี่คงจะน่าทึ่งมาก ประเทศไทยนั้นดูไปแล้วเหมือนกับญี่ปุ่นเลย และคนไทยนั้นจะยิ้มแย้มอยู่ตลอด เขาไม่เคยไปญี่ปุ่น แต่คิดว่าคนไทยน่าจะเป็นมิตรมากกว่าญี่ปุ่นอีก และห้างสรรพสินค้าในไทยก็เหมือนญี่ปุ่นเลย แล้วต่อมาเขาก็ให้ดูคลิปวิดีโออีก ถ้าเป็นในสหราชอาณาจักรและในยุโรปนั้น จะมีคนก่อกวนความวุ่นวายอยู่ภายในห้าง และได้รับความเสียหายที่เกิดขึ้นอย่างมากอีกด้วย ที่นี่เป็นหนึ่งในห้างสรรพสินค้าของเมืองไทย มันคือห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเวิลด์ที่หรูหราและสะอาดมาก ที่นี่มีแต่สินค้าแบรนด์หรูๆทั้งนั้นเลย และยังมีจอ LED ใหญ่ๆอีกมากมาย มันงดงามมาก และยังมีสถานที่บางแห่งที่ดูเหมือนกับญี่ปุ่นอีกด้วย และเป็นหนึ่งในสถานที่โปรดของเขาในประเทศไทยด้วย เมื่อเขาเดินเล่นมาจนถึงศูนย์อาหาร ใช้ระยะเวลาประมาณ 15 นาที และเขาก็เดินไปที่เคาน์เตอร์จำหน่ายบัตรศูนย์อาหาร เขาเติมเงินลงในบัตร200 บาท เพียงแค่แจ้งพนักงานว่าจะต้องการเติมเงินลงใบเท่าไหร่ ก็ได้บัตรมาแล้ว แล้วเขาก็เล่าอีกว่าครั้งแรกที่เขามาที่นี่นั้น เขาทึ่งมาก มันใช่เมืองไทยหรือเปล่าเนี่ย ทำไมมันดีมากขนาดนี้ ที่นี่มีร้านขายอาหารที่หลากหลายมาก มีร้านขายก๋วยเตี๋ยวประเภทต่างๆ และอาหารก็อร่อยดีด้วย และเขาก็เดินมาดูขนมเบื้องต่อ เขาได้สั่งเป็นไส้เค็มและไส้หวานมาอย่างละ1 ชิ้น มันจะดูมีความกรอบและคล้ายๆกับพิซซ่า แต่ขนมเบื้องที่นี่จะดูบางมาก เมื่อเขากินไส้เค็มเข้าไปเขาบอกว่ามันน่าทึ่งมาก มันคล้ายๆกับแพนเค้กกรอบๆและมีรสชาติที่อร่อยมาก เมื่อเขาลองกินไส้หวานดูบ้าง เขาบอกว่าภายนอกดูเหมือนธรรมดากว่า แต่รสชาตินั้นดีกว่ามาก เขาให้คะแนนขนมเบื้องไส้หวานนี้10 เต็ม 10 ไปเลย อร่อยมากๆ ก็เดี๋ยวเราไปฟังความคิดเห็นของคนที่เข้ามาดู คลิปวิดีโอนี้กันเลยนะคะ คอมเมนต์แรกกล่าวว่า ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าประเทศไทยจะทันสมัยสะอาดและปลอดภัยได้มากขนาดนี้แถมอาหารยังมีให้เลือกหลากหลาย และผู้คนยังดูใจดีและต้อนรับเป็นอย่างดีอีกด้วย คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่า คุณดูมีชีวิตชีวามากที่ได้กลับมาเมืองไทยยินดีต้อนรับกลับมา คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่า ฉันแนะนำให้คุณไปที่ตลาดขายส่งขนาดใหญ่ ชื่อว่าตลาดไทยและตลาดสี่มุมเมืองที่รังสิตใกล้กรุงเทพ ซึ่งมีของสดและผลไม้อยู่มากมาย คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่า การที่ชายหนุ่มโยนเบาะนั่งลงมาจากชั้น3นั้นร้ายแรงมาก หากเป็นที่เมืองไทยคุณจะถูกตำรวจจับ ลองคิดดูหากมันถูกหัวของคนอื่นด้านล่าง เขาอาจคอหักตายได้ทุกคนรักชีวิตของตัวเองทั้งนั้น คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่า อยู่เมืองไทยอย่าไปยึดติดกับอะไรมากนะ อยู่ด้วยความเคารพ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็มาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบนะคะ หากคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกับเรื่องราวและความคิดเห็นจากช่องได้ใหม่ ในวิดีโอต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ